เฮ้ยแม่บ้านแม่เรือนค่ะ
ให้หมอดูช่วยดูหนูเองนะเห็นไหม
ใช่ไหมคะ คุณนายหาขอสมัครเป็นคนใช้ค่ะ
แต่ว่าหารขึ้นหรือเปล่า
อะไร
ขอสมัครเป็นคนใช้ค่ะ
ฮัลโหล นี่เนี่ยคนใช้มาแล้ว ว้าย
ไม่เอาคนใช้หน้าตานี้ หน้าตาไม่อินเตอร์ หน้าตาอยู่แถบเอเชียไปหน่อย
เฮ้ยก็หน้าเหมือนหลิวเตอร์หัวขนาดนี้
ชูรุรุ
เฮ้ยเฮีย
น่าจะเรน
หรออยากเป็นเลนเหรอ
หนูว่าเฮียไม่เหมาะ
โอ้ยพูดอย่างนั้นได้ไง
เป็นเลนอย่างนี้ก็ไม่ขึ้นอ่ะ อยู่เนาะ
อืม
ทุกอัน
ตึงอยู่เนาะ
ขีดขึ้นหมดเลยทุกอันเลย
จริงว่า
เซ็นดูง่ายมากเลยนะแต่แบบว่า ขีดขึ้นหมดอะไรเงี้ย เหมือนได้ยินว่าลายเซ็นไม่ควรตัดกันเอง
เรน
รอ
ไม่ควรแบบมาขีดทับอะไรกันเยอะ
แล้วอยากจะบอกว่า
มันจะวุ่นวาย
ลายเซ็น
กามขำมากอ่ะเอาคู่ไม้คู่ไม้มีกาม กากะบุ้ง
โอ้ยเซ็ง
เฮียวาดเองวะ เฮียวาดเองเหรอ
ให้แม็กวานให้
อายไหมน่ะ อาย
ไม่อายหรอก เพราะว่าเขาได้แล้วแหละ
อุ้ย เราไม่พูดนะนี่
เราแรง โอ้ยเฮียพอ
เราแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนทำให้คนอื่นฮาดีขำ
เราขำเขาตั้งแต่โยนไก่ลงนะ
เรา รู้สึกละอายแทน
เราเป็นเรน
พี่อ๊อฟ โยนไก่ลงน้ำให้หนูกินพรุ่งนี้ด้วยนะ
ไก่หมดแล้วค่ะรับเป็นพิธีแทนได้ไหมคะ
เมื่อกี้หล่นทีอ๋อ
อะไรนะ
ไก่หมดแล้วค่ะรับเป็นพิธีแทนได้ไหมคะ
โอ้ Cheers โอ้ยเฮ้ยเอานมชนให้หนูหน่อย
ฮะ
นมเมจิอ่ะของหนูอ่ะ
นิกไว้ เร็วๆ วันนี้ล้างกับพี่ดีอะ ยืดเมื่อไหร่จะมาสักใบ
อันนั้นล้างช้ามาก เขาต้องขัดให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเว้ย
แกเปลี่ยนมาล้างนี่ดีกว่าฉันล้างนี่เองไป ไม่ทันใจเลย
พอกันทั้งคู่โอเค พอละ เหมือนกันดิ บอกเป็นพี่น้องกัน
จ๋า
ปวดท้องฟันดี้ตีดัน
มันเหมือนตัวเอง
One night only,
ตัวแรกของเขา ลายเซ็นเขาคือตัวเอประมาณเลย
one night only,
มองมาสังเกตทีหลังเออว่ะคือตัวเอนี่หว่าไฮบริด
that's all I have to spare. อะไรนะ ทำไม
ใช่ มันกลายเป็นคล้ายๆตัวเอเขาเลยที่เขาใช้เซ็นเลย ดีชอบเลยซื้อ เลย
แห้งเถอะวะเฮ้ย
จะบอกว่าเริ่มปวดคลี่ แล้วก็เริ่มง่วงนอน เหลือเด็กๆยังไม่ได้เซ็นกันเนาะ เหลือใครบ้างวะเหลือพวกนี้แอนนะ
กินไหม
น้องแอนครับ
โอเคแล้วก็ล้างให้เจ๊ด้วย
โอ้ยจะลองนู้น
เอาเหรอ ขอโทษ
มาเซ็นก่อน แป๊บหนึ่ง ตามพี่นิด้วยก็ดีนะกับคุณแจซอนด้วย
เขาก็ร้องกัน จบแล้วแล้วก็ซุปตัดรายการหายไปเลย
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
Shrek
นั่นคือนางแมวโยสวัสดโอเค
เฮีย
Thank you
เดี๋ยวใครเอานมเขาไปทิ้งเนี่ย
อุ้ย
เฮีย นมหนูอ่ะ เมจิอ่ะ เฮียบอกให้เอาไปทิ้งอ่ะ
มันหมดแล้ว
ยังไม่หมดได้ป้ามันเหลือก็
มันเหลืออยู่ จ่อมเดียว
จ่อมนึงก็มีคุณค่าสำหรับหนูอ่ะ
ไม่รู้จักคุณค่าของนมเหรอ
โอ้ยเฮีย มันของหนูอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอา
ไม่เอาอ่ะน้ำมันผสมวานิลา
เดี๋ยวพี่กินให้เหลือแค่
เดี๋ยวเราคุยขยะให้แล้วอ่ะ
เออ
พอแล้ว
ใครคะ
เอาไม่ทราบว่าบิลเมื่อกี้นี่เท่าไหร่คะทั้งหมด
สี่ลาย
อันนี้เป็นลายเดียว
รวมของเลยด้วยหรือเปล่า
อันนี้เป็นลายเดียว
ทั้งหมดก็
ก็คือพูดแค่3คน
โอตาไม่มีตังค่ะจ่ายด้วยหัวใจได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นมุกอีกอันที่เก่ามากและน่าเกลียด
ดูการเงยหน้าของเราด้วยองศา
ต่อกันนะ
เจ๊คุณเหยียด
ที่ขับ
เจ๊เหรอ
เมื่อกี้ ไม่มีตังค์จ่ายด้วยหัวใจได้ไหมครับ
เดี๋ยวไม่
เดี๋ยวย้ำไปเลยไม่มีเลยเสียอยู่แล้ว
หลักด้วยแต่คือสุดท้ายเนี่ยเราจะอิมเอาไว้เพิ่ม
ตาม
ที่เหลือได้ไง
เจริญพรนะลูก
แล้วก็
นามสกุลเฮียเหรอ
อีกอย่างหนึ่ง
มันเพราะมันคือมันต้องส่งต่อ ส่งเข้าเพลงนี้เดี๋ยวต้อง
แอนเซ็นใบนี้ด้วยเซ็นแบบ
ขอนี้ได้ไหม
ชื่อนามสกุลชื่อเล่นวันเกิดแล้วก็ลายเซ็นครับ
ชอบลายเซ็นพี่อีก
เป็นตัวแทน
เดี๋ยวนี้เขียนชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ
เพราะเราจะหยอดให้เต็มที่เลยตรงนี้
จะพูดอะไรเรียกว่า
เพื่อส่งเข้า
มีกระดาษไหมคะ
อยู่ตรงนั้นนะครับ
มันกระดาษมันไม่พอ
อ๋อนี่
นี่ไง นี่ครับ
มันเกิดอะคะ
ใช่ครับชื่อนามสกุลชื่อเล่นครับวันเกิดแล้วก็ลายเซ็นครับ ส่วนอันนั้นก็ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ
โอ้ รู้อย่าแกล้งเรนสิ
กระจายไม่สุด
ไม่ต้องพูดทุกคนก็ได้นี่สามคนสามลายพอ
นิวตี้พี่ออฟบอกว่าอย่าแกล้งเรนแบบนี้สิ
สามคน
เลิกเลยอะ
Go rain it's rain
หมายถึง อ้าวไปไหนแล้ววะ
อ้าวเจ๊ทำไมไม่ยิ้มเลย พี่ทีมงานค่ะแอร์ห้องนอนร้อนมากเลยแอร์เสียปะ
เดี๋ยวเพิ่งดูไว้ก่อน
ดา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 
อะไรนะคะ
เป็นการแถที่น่าเกลียดที่สุด
นิวตี้
จ้า
ยังอยากเล่นอยู่
ดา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 
นิวตี้กำลังสร้างมลภาวะทางเสียงอยู่นะครับ
bye bye แอน
ไปไหนเนี่ย ดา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 
อันนี้เราคิดได้ละได้เส้นใหม่
เฮียหนุนเซเว่นอัพเขา
สั้นกระชับ
วันแรกขอดูได้ไหม
เล่นเอง
อย่า
มันซ่า
มันตกแล้วเดี๋ยวมันก็ดัง
ก็ดีมันน่ารักดี
เราชอบประโยคเมื่อกี้ ทำไมมันซ่าจัง
เฮ้ยใครตด
แท็บบี้พูดก็ได้
นึกว่าใครฉี่
แท็บบี้พูดได้เหรอสบายมาก
พี่กิตให้มันหมดฐานไปเถอะ
ไม่เดี๋ยวไม่มีเรื่องพรุ่งนี้
ไม่ไปเล่น
อุ้ยหน้าสวยไปหมดเลย
ถุงปากกา
ไม่คืนไหมยัง
ยังไม่คืน โอ้
เปิดได้ว่าได้ อ๋อมันหาก้อนเล็กๆก้อนเลย นี่มันเรียงกันจริงๆอะไรมันต้มเรียงเรียงเรียง
ถ้ากดเฉยๆมันไม่เห็นดังเลยเนาะ
นะ
สีเน่าแล้วนั่น
มันใช้ประมาณ
นิกไม่อาบน้ำกัน
แบบใช่ไหม
10 ก้อน
หรือนิกจะอยู่นี่ก่อนก็ได้ แต่ไหนๆนิกก็รอนิวแล้วนิวก็รู้ว่านิกรอนิว
ก้อนเลย
แล้วนิวก็คิดว่านิกก็คงไปฮะงง
พูดอะไรของมันวะ
คิดว่านิกก็คงไปกับนิว
ไปแล้ว
จริงๆ เพื่อนก้มหน้ามาดู
หรือจะอยู่นี่ก่อน
จะอยู่เหรอ
แต่
ก็เห็นมัน
เขาอาจจะไปแล้วแต่ตัวเองอะอยู่
จ๋าตัวเองใช้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ช่วย
ใช้ไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยคืน
โอ้ยอะไรเนี่ย
อีกวีหนึ่ง
ใช้ก็ใช้ให้หมดเอาเก็บไปทั้งถุงแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาคืน
คุณจะสอน
เฮียพรุ่งนี้ค่อยคืน
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เขารู้สึกเขาวุ่นวายมากแล้วเขาน่ารำคาญมากเลยตอนเนี้ย
อุ้ยเราไม่ได้เขียนชื่อเล่น
เขาก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน One I only, one I only, love, love.
เฮ้ย มาแล้ว